พอแล้ววันนี้เอาแค่นี้ท่านบอกพอแล้วนั่งได้ มึงซ้อมมา3 วันในสยามบรมกุฎ ถ้าไม่ใช่พระเทพเนี่ยมึงโดนเดี้ยงแล้วเนี่ย ตอนนั้นทรงพระไม่ท้วมเท่าไหร่นะ ตอนนั้นยังหุ่นดีผอมแล้วก็ท่านไม่แต่งหน้าแต่งตาไม่เขียนคิ้วเขียนเคยเห็นพระเทพแต่งหน้าไหมครับ ผมเนี่ยนั่งอยู่ใกล้ๆแต่กลัวท่านพูดกับผมจะตายเลยเพราะผมพูดไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเป็นนะครับท่านก็เล่าให้ฟังบางทีที่ไปเพชรบุรี มีคนเขาเอาของมาถวายในหลวงแล้วก็พูดเก่งมากเลยอ่ะ ขอเดชะโปรดเกล้าโปรดข้าพุทธเจ้าอะไรเงี้ยว่าไปโอ้ยพูดเก่งจังเลยแสดงว่าเคยเป็นราชองครักษ์เปล่าขอเดชะข้าพุทธเจ้าลิเกเก่าพะยะค่ะ เป็นลิเก และในหลวงก็ถามว่าเอ้ยเป็นตัวอะไรล่ะขอเดชะเป็นพระราชาพะยะค่ะ ในหลวงกระซิบกับมหาดเล็กเฮ้ยวันนี้คิงมิสคิงแล้วเว้ย ฮ่องเต้เจอฮ่องเต้แล้ว ท่านมีอารมณ์ขันนะในหลวงเนี่ยตอนหญ้าแฝกอ่ะเขาปลูกกันเยอะ ท่านก็มีนโยบายปลูกหญ้าแฝกมีครั้งหนึ่งเพื่อนผมตามเสด็จในหลวงก็มี เขาเรียกว่าอะไร พระบาทท่านเนี่ยจิ้มลงไปในหญ้าแฝกแล้วท่านก็สะดุ้งแล้วก็ท่านชักออกมาอุ๊ยตายแล้วฉันเหยียบผักชีไปเต็มเปาเลย หญ้าแฝกไหนเป็นผักชีไปได้เพราะเพิ่งปลูกเมื่อคืนนี้เอง ถ้าเราเพิ่งรู้ เพิ่งปลูกผักชี เหยียบผักชี โอ้แล้วมีครั้งหนึ่งท่านเสด็จไปทางเมืองเหนือไงแล้วท่านก็ เดินขึ้นเขาปรากฏว่าราชองครักษ์อายุ50กว่าๆเป็นพลเอก50กว่าก็เดินตามในหลวงไปปรากฏเหนื่อยครับเหนื่อยก็นั่งพัก สักเดี๋ยวก็มีคนมาต่ออีกก็จะใช้คนมาตามเสด็จในหลวงตลอดในหลวงก็หยุด แล้วก็กระซิบบอกนี่ ก็ชี้ให้ผู้เฒ่าคนหนึ่ง75 75 อายุ75เดินปลอเลยมึง50เหนื่อยแล้ว ในหลวงก็ชี้สั้นๆเท่านั้นเองไอ้50ลุกขึ้นเดินปุ๊บปุ๊บใหญ่เลยเจอ75ลุงคนนี้75เดินนำในหลวงป้อเลยเห็นไหม เนี่ยวิธีการสอนท่านแบบเอาง่ายๆไม่ต้องเรื่องมากเลยใช่ไหมแล้วในหลวงก็ไม่ได้นั่นนะท่านพูดง่ายๆเสด็จไปภาคใต้ ปรากฏว่าอธิบดีกรมทางหลวงบอกว่าตอนนี้เนื่องจากทางเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จก็เลยเอาลูกลังเนี่ยเอามาปูพรมไว้ก่อนกลัวว่าท่านจะเสด็จไม่ได้ในหลวงบอกไหนลูกลัง อธิบดีกรมทางหลวงบอกนี่ไงเฮ้ยเห็นมีแตหลานลังลูกลังไม่มี เข้าใจไหม มีแต่ฝุ่น ท่านกระแสะเจ็บ และในหลวงบางทีท่านก็ตลกนะ ก็เสด็จไปที่ชาวบ้านก็ขายของใช่ไหม ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยไม่รู้จะพูดภาษาราชาศัพท์ยังไง บางทีไปตลาดก็ถามยายปลาเนี่ยโลละเท่าไหร่ ไอ้ปลาเนี่ยมันก็ยายจะพูดยังไงวะ ในหลวงพูดด้วยกูไม่รู้จะพูดไง อ่ะไอ้ตัวเสด็จไปเสด็จมาเนี่ย 50 ไอ้ตัวทรงพระประชวรเนี่ย 30 เอง ไอ้ตัวที่สวรรคตแล้ว 3 โล 10 เอง โอ้ในหลวงบอกปลาก็มีเชื้อเจ้าเหมือนกันนะ เนี่ยจะไม่ให้ขำได้ยังไง คือบางทีผมก็ได้รับความรู้จากสมเด็จพระเทพบ้างอ่านจากอะไรต่างๆเหล่านี้ นี่ก็คือเป็นเรื่องของความตลกขบขันที่จริงๆเรื่องในหลวงมีเยอะนะ เรื่องเกี่ยวกับที่ท่านถามชาวบ้าน ทางภาคใต้ไง ที่ดินเป็นพลุไง ดินพุเป็นเค็มมั่งจืดมั่งอะไรเนี่ย ในหลวงถามว่าเป็นไงที่นี่ดินเปรี้ยวหรือเค็ม ชาวบ้านบอกไม่รู้ไม่เคยชิม ไอ้กับข่าวเพื่อนแล้วมีคนหนึ่ง เข้ามารับเสด็จแต่แขนเนี่ยเขาหักไงเขาหล่นลงไป นะแขนมันก็เลยหักก็เลยผูกนั่นมา อ้าวแขนขวาเป็นไงหักแล้วแขนซ้ายไม่ได้เป็นล่ะอ๋อแขนซ้ายมันไม่ได้ตกลงไปด้วย <laughs> เนี่ยชาวบ้านเพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ยบางทีก็พูดตรงไปตรงมานะเราเองในหลวงท่านก็ให้อภัยพวกนี้ไม่มีอะไรหรอกบางทีพวก แมวเมาเนี่ยก็มาชวนกินเหล้าขึ้นไปบนบ้านท่านก็ขึ้นไปนะเห็นไหมดวดเหล้าแก้วสีเขียวๆเวลาเราให้เด็กกินอ่ะเขียวมั่งชมพูมั่งเหลืองมั่งแต่ของอีตาแมวคนนี้คราบนี่เต็มเลยแล้วในหลวงเสด็จขึ้นไปบนบ้านที่เป็นไม้ไผ่อะ ฟูกมันยังไม่เก็บเลยในหลวงก็ขึ้นไปมันดันชงเหล้าตาตั๊กแตนให้ในหลวงไง แล้วหม่อมเจ้าภีเสด็จบอกมานี่เดี๋ยวข้าพุทธเจ้าดวดเองในหลวงบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้นี่เชื้อโรคมันโดนเหล้าเข้าไปก็ตายแล้วท่านก็ฟืบหมดเลย เนี่ยก็คือความรู้สึกที่พระองค์ท่านเป็นห่วง ใยอาณาประชาราษฎร รู้จักยายตุ้มไหม ยายตุ้มที่พระองค์ท่านโน้ม พระพักตร์ลงไปแล้วก็เอาบัวอะไรเขาเรียกบัวสายอะ นั่นแหละเหตุการณ์นี้ยายตุ้มอายุ102 ปี เหตุการณ์นี้เกิดประมาณ2498นะในหลวงเสด็จไปทาง อะไรไปทำบุญนะที่พระธาตุพนม และตอนเย็นเนี่ยจะกลับมาที่จวนผู้ว่า ปรากฏยายตุ้มเนี่ยรอตั้งแต่เช้า บัวก็เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวลูกก็รอแม่ไม่มาแล้วพอในหลวงเสด็จไปเห็นยายตุ้มพอดีบัวก็เหี่ยวพอๆยายตุ้ม102 ปีแล้วในหลวงก็ลงไปโน้มพระพักไปรับดอกบัวบัวก็เหี่ยวนะแต่ในหลวงโน้มพระพักไปแล้วก็คุยกับยายตุ้ม แต่ไม่รู้ว่าไงว่าจะไปศิริราชไปทูลถามพระองค์ท่านว่ายายตุ้มคุยว่าไงบ้าง จนบัดนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าในหลวงคุยว่ายังไงยายตุ้มคนเดียวที่รู้แต่ยายตุ้มนั้นตายมานานแล้ว หลังจากที่ในหลวงคุยกับยายตุ้มเสร็จกลับมาที่ในวัง 3 วันให้หลังก็มี รูปนั้นเนี่ย ไปให้ยายตุ้มด้วยให้นายอำเภอไปให้ยายตุ้ม แล้วก็มี รูปปั้น ไปให้ถวายให้ เรียกว่าพระราชทานให้ยายตุ้มด้วย ยายตุ้มก็ดีอกดีใจแล้วรูปนั้นเนี่ยลูกหลานจะดีใจขนาดไหนนะจนบัดนี้เนี่ยปลายปีเนี่ยเวลาผมทำหนังสือผมก็อาจจะเอารูปยายตุ้มขึ้นกับในหลวงนี่พระองค์ท่านเขาเรียกว่าโน้มดอกฟ้าดอกฟ้าโน้มลงไป นะฮะลงกิ่งฟ้าลงมาหาชาวบ้านเห็นไหมในหลวงนั่งกับชาวบ้านในหลวงยืนไหมครับ ยืนถ้ายืนก้มถ้าจะนั่งก็คือนั่งพับเพียบแล้วนั่งยองๆนั่งพับเพียบแล้วก็ไอ้พวกที่ กระเลียวกระลาดเวลาคุยกับชาวบ้านเป็นไง ยืนกอดอกเอามือล้วงกระเป๋าใช่ไหมสันดานดิบพวกนี้ ดูในหลวงซะบ้างท่านนั่งกับพื้นคุยสมเด็จย่าท่านสอนมาดีไอ้พวกนักการเมืองท่านสอนไม่ดีเพราะแม่มันไม่สอน แต่สมเด็จย่าท่านสอนในหลวงดีท่านก็นั่งเรียบร้อยเห็นไหมเนี่ย ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เล่าไม่ได้ยายชุบ ยายชุบนี่ย้อนหลังไปก็คือนางสาวชุบอายุพอหนูๆเนี่ย20 กว่า ยายชุบตอนนั้นก็ อายุยังน้อยๆอยู่แต่เป็นไส้ติ่งเป็นโรคไส้ติ่ง ยายชุบ300ยอดตอนนั้นยายชุบป่วยเป็นโรค ตาเอเขาเรียกอะไรไส้ติ่ง วันนั้นยายชุบต้องไปโรงพยาบาลแต่ในหลวงเสด็จ300ยอด ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะไปไหนครับไปรับในหลวงแล้วตายหรือไปโรงพยาบาลจะไปไหนครับ ใครอยากไปรับเสด็จยกมือ ใครจะไปโรงพยาบาลยกมือ ใครไม่ไปไหนเลยยกมือ ใครไม่ยกมือเลยยกมือ นี่เอกลักษณ์ของเอกบุรุษ 3S Smile Silent and Sleep ยายตุ้มเลือก ไปรับเสด็จครับ เพื่อนบ้านบอกมึงตายแน่อีตุ้ม มึงตายแน่เลยตายแน่เลยเอ้ยยายชุบยายชุบ ผิดละยายชุบมึงตายแน่ บอกยายชุบบอกไงตายก็ตายกูได้เห็นในหลวง กูก็ มีบุญแล้วตายกูก็ยินดียายชุบก็ไปรับเสด็จปรากฏในหลวงเฮลิคอปเตอร์ลงที่300ยอดก็เดินผ่านยายชุบไปไม่มองยายชุบเลย ยายชุบก็ได้พอมาสมเด็จพระราชินีเดินตามในหลวงปุ๊บในหลวงเลยไปแล้ว100-200 เมตรสมเด็จท่านเห็นยายชุบเนี่ยนั่งหน้าซีดก็เข้าไปอ้าวเป็นอะไร ก็ไม่สบายก็ให้หมอหลวงมาเลย หมอหลวงก็ไปดูยายชุบปรากฏว่าตรวจไปตรวจมาเป็นไส้ติ่งใกล้จะแตก ใกล้จะแตกแล้ว สมเด็จท่านก็วิทยุไปที่ในหลวงในหลวงก็ส่งพระวิ่งมาเลยจากนู่นเลย200 เมตรเคยเห็นในหลวงวิ่งไหม ไม่เคยผมก็ยังไม่เคยแต่ยายชุบเล่าให้ฟังว่าวิ่งเลย นะ super running วิ่งปั๊บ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 มาเลย เพราะว่ามีคนจะตาย แล้วเป็นชาวบ้านธรรมดา ถ้าเป็นสมมติเป็นสสนะ ยายชุบจะตาย พาไปโรงพยาบาลเลยไป แต่ในหลวงวิ่งมาครับแล้วมาดูพอดูปุ๊บหมอหลวงก็บอกว่า อันตรายมากในหลวงบอกว่าให้ยายชุบเนี่ยไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์เดี๋ยวนี้เลยไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดคือโรงพยาบาลเพชรบุรีครับโรงพยาบาลเพชรรัตน์ แล้วในหลวงก็เดินไปส่งยายชุบด้วย เดินตามไปส่งยายชุบถึงเฮลิคอปเตอร์พอขึ้นเฮลิคอปเตอร์ในหลวงก็โบกมหัตถ์ยายชุบก็โบกมือ ในหลวงก็โบกมหัตถ์ยายชุบก็โบกมือ เห็นไหม ปรากฏว่าไงไหมยายชุบแบบปลื้มเลยลืมปวดเลย สาร endogenous morphine มันหลั่ง ให้เคยครับเวลาเราเจ็บปวดแล้วเรามีความสุขอ่ะ จะออกลูกแล้วพอลูกออกมาแม่เป็นผู้เป็นคนเลยลืมปวดเหมือนกันยายชุบนี่ก็โบกมหัตถ์แล้วเฮลิคอปเตอร์ก็ไปจอดบน ไอ้ยายชุบ เรียกไอ้ตุ้มอยู่เลย ไปนึกถึงไอ้ตุ้มนักมวยว่า ปรากฏว่าเฮลิคอปเตอร์ก็ไปจอดที่และในหลวงยังบอกว่า เฮลิคอปเตอร์ส่งยายชุบไม่ต้องมารับฉันเดี๋ยวฉันกลับทางเรือเพราะในหลวงเสด็จ หัวหินตอนนั้นจาก300ยอดหัวหินก็โค้งเดียวก็ถึงแล้ว ในหลวงก็ให้เฮลิคอปเตอร์พอเฮลิคอปเตอร์ก็ลงหลังคา โรงพยาบาล เราลองคิดดูเมื่อเช้านี้ถ้ายายชุบ ต้องเน้นยายชุบ <laughs> ยายชุบไปโรงพยาบาลไม่รับเสด็จยายชุบก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งต้องไปเข้าบัตร เขียนรายชื่อเข้าคิวหมอยังไม่ตื่นหมอยังไม่มา รอยายชุบอาจจะได้คิวบ่ายไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน จริงป่ะ แล้วก็จะได้เอาพาราเซตามอลไปกิน2 เม็ดกลับบ้านได้ จบไหม แล้วหมอก็เขียนอีก กินยาหลังอาหารยายชุบก็ไปเขียนเป็นหลังวิหาร ยายชุบเลยต้องไปหลังวิหารนะทุกครั้งปรากฏว่ายายชุบถูกเข้า ICU ปั๊บปั๊บผ่าตัดใจ ยายชุบรอดตาย จนทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ หลังจากนั้นในหลวงได้ส่งเงินไปช่วยยายชุบอีกเดือนละ 5,000 บาท เพราะคนที่ผ่าตัดย่อมทำมาหากินไม่ได้ ก็กลัวว่ายายชุบจะไม่มีเงินกินก็เลยเอา 5,000 เนี่ยไปช่วยยายชุบอยู่หลายปี ยายชุบนะเขียนกลั่นออกมาจากใจทุกวันนี้แก่แล้วอายุ70กว่าด้วยความแบบน้อยใจว่าไม่ได้มีโอกาสมาเข้าเฝ้าในหลวง ยามตัวเองป่วยในหลวง เลี้ยงดูอย่างดียามตัวเองป่วยแต่ตอนนี้ในหลวงป่วยทรงพระประชวรยายชุบไม่มีโอกาสแม้จะเอาเงินมาที่ศิริราชก็ไม่มีปัญญา เลยได้แต่ไหว้วอนพระอะไรต่างๆไหว้ในหลวงเห็นในหลวงทางทีวีก็ได้แต่สาธุแล้วก็เขียนจดหมายจนเขาเอาจดหมายเนี่ยล่อนไปทางอินเทอร์เน็ตผมได้รับมาผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังอีกทีวันนี้ เป็นบุญของพวกเราด้วยเป็นบุญของผมด้วยได้มีโอกาสเล่าส่วนจะเข้าถึงลึกหรือไม่ลึกก็ตัวใครตัวมัน <laughs> เป็นครูเป็นอาจารย์ก็คงจะเข้าถึงนะถ้าเข้าไม่ถึงก็ต้อง เป็นครูไปเอาเราเรือออกนะ ต่อไปเรื่องกรรม ประเทศไทยมีกรรมไหม มีผมว่าประเทศเรามีกรรมการที่มีกรรมทุกวันนี้เพราะว่า เราช่วยกันทำกรรม กรรมของสังคมเนี่ยถ้าเราทำคนหนึ่งสองคนครอบครัวละกรรมสองกรรมเนี่ยในประเทศมีเป็นแสนแสนครอบครัวเนี่ยเป็นกรรมของสังคมไหม มันมีคำอยู่คำหนึ่งเคยได้ยินไหมหน้าบ้านหน้ามอง เคยได้ยินไหม ถ้าหน้าบ้านทุกบ้านเลยเนี่ยกวาดเรียบเลยเนี่ย พวกเทศกิจเทศบาลต้องกวาดไหม ก็ไม่ต้องกวาด ถ้าบ้านทุกบ้านเลยในประเทศไทยเนี่ยครอบครัวอบอุ่นดูแลสามีซื่อสัตย์ต่อกันอยู่ด้วยกันอย่างดีมันจะมีปัญหาสังคมไหม ไม่มีเห็นหรือยังครับ เพราะฉะนั้นไอ้สังคมเนี่ยทำกรรมไอ้บ้านนี้กรรมหนึ่งไอ้บ้านนี้กรรมหนึ่งไอ้หมู่บ้านนี้10กรรมอีกหมู่บ้าน20กรรม เป็นกรรมของสังคมไหม ถ้าสังคมช่วยกันทำกรรมดีกรรมดีก็จะเกิดขึ้นสังคมถ้าสังคมทำกรรมชั่วกรรมชั่วก็จะเกิดขึ้นในสังคมเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่ออย่าไปโทษใครแล้วกรรมใหญ่มันจะเกิดขึ้นสังเกตนะ ไฟบรรลัยกันมันจะมา สึนามิมันจะมาแผ่นดินมันจะแตกแยกแล้วมันจะทำลายไปทีนึงแล้วก็แผ่นดินก็จะเข้าที่ดีแล้วคนดีก็จะรอดคนไม่ดีก็จะไป นะท่านดูญี่ปุ่นทำกรรมไหมครับ ผมถามญี่ปุ่นทำกรรมไหม ญี่ปุ่นมันไปถล่มจีนเขาไปฆ่าคนจีนข่มขืนผู้หญิงแล้วมันเอาผู้หญิงผู้ชายเนี่ยวางไว้ที่ข้างบนแล้วก็เอาปืนเนี่ยแล้วเอามีดปลายปืนเสียบแล้วก็แทง เอาไว้ซ้อม ใครเป็นทหารจะรู้เตรียมแทงแทงใกล้แทงไกลทรงตัวบางตัวเตรียมแทงอย่างเงี้ย มันแทงคนจีนตายเป็นหมื่นเป็นแสนคนที่นานกิงไง หนังเลือดที่นานกิงจีนมันถึงแค้นญี่ปุ่นไม่ยอมให้อภัยนะทุกวันนี้ และญี่ปุ่นมาเมืองไทยฆ่าคนไทยไหม ฆ่าไอ้โกโบโลโกโบริบ้าบอเลยมันก็ฆ่าเราไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วเสือกไปสรรเสริญประเทศไทยนี่แปลกนะไอ้บุเรงนองเนี่ยมันฆ่าคนไทยไม่รู้เท่าไหร่โอ้ มาทำศึกเงา เฮงยาบาเล่เวรกรรมเนี่ยมันชอบจังนะผู้ชนะ10 ทิศเนี่ย มันเลวระยำเลยแล้วยังไปร้องเพลงมันอีกนะมันบ้านมาเผาบ้านเผาเมืองเราเพราะฉะนั้นนี่ก็เราก็สำนึกตรงนี้นะแต่อย่าไปแอนตี้เพลงเขาดังแล้วก็ดังไปเถอะนะไอ้คนร้องเพลงก็จะไปที่ชอบที่ชอบแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าเราทำกรรมอะไรกับสังคมเราต้องช่วยกันนะเพราะฉะนั้นเราจะปล่อยให้สังคมเป็นนี้ไปไม่ได้